ฮัลโหลสวัสดี ตอนนี้อยู่ที่ทำงาน ทรงผมเปลี่ยนอีกแล้ว บอกแล้วว่าตื่นมาทรงไหนก็มาทำงานทรงนั้น เมื่อคืนผมไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าเมื่อวานอาหารเป็นพิษตั้งแต่ตอนช่วงบ่าย ไม่ต้องถามนะว่ากินอะไรแล้วอาหารเป็นพิษ เพราะว่าไม่รู้เลยจริงๆ คืออาหารเป็นพิษเนี่ย เราไม่มีทางรู้หรอกว่าแบคทีเรียมันจะไปอยู่ตรงส่วนไหนของ อาหารที่เรากินเนี่ยจะอยู่ใน หลอด แก้วน้ำน้ำแข็งน้ำชาน้ำเปล่า ช้อนชามถ้วยหรือแม้แต่กระทั่ง ในผักใบเขียว ก็ถือว่า เราก็ได้ ดีท็อกตัวเองไปแล้วก็ เมื่อวานนี้ช่วงเช้าผมก็มีโพสต์ว่า ความเข้มแข็งที่แท้จริงไม่ใช่การหนีความรู้สึกเจ็บปวด เป็นข้อคิดจากซีรีส์เรื่อง The Queen Gambit คนที่แชร์ก็คือสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทย นะคะ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงเอางานไปข้างล่างก่อน โอเค ผมทำงานอยู่ชั้น2แล้วก็โต๊ะเจ้านายอยู่ชั้น1ก็เดินลงไป ทีนี้เรามาต่อกันเรื่องอาหารเป็นพิษคือตอนนี้อากาศมันค่อนข้างที่จะแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะ มันก็เลยทำให้ แบคทีเรียบางตัวเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ ง่ายและรวดเร็ว แล้วก็ทีเนี้ยถามว่าทำไมผมถึงมาพูดเรื่องอาหารเป็นพิษเพราะว่า ผม ด้วยอาการแพนิคของผมเนี่ยคือผมจะเป็นคนที่กลัวการอาเจียนกลัวความไม่สบายตัวความไม่สบายท้อง เพราะว่าเราเคยจะตายมาแล้วครั้งหนึ่งเรื่อง กินยาในปริมาณมากเกินไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการใช่ไหม เสร็จปุ๊บทีนี้พอช่วงบ่ายผมก็เริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้ว เริ่มมีอาการ เวียนหัววึ้งวึ้ง เวียนหัววึ้งวึ้งแล้วก็ เริ่มรู้สึกว่าไม่สบายท้องแล้วก็เรอบ่อยเรอเยอะ แล้วก็ทีนี้ก็เลยเริ่มถ่ายแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ ตอนแต่คิดว่าอาการมันไม่ค่อยมากเพราะว่ามีแค่ถ่ายอย่างเดียวแล้วทีนี้เราก็ทำงานไปแล้วก็เอาจิตใจเราไปไว้อยู่กับงานแล้วก็ทำงานไปแล้วก็ มีพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานด้วยแล้วก็เราก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆเพื่อที่จะได้ ฉี่ออกมา เราก็คิดว่ามันน่าจะช่วยให้ในเรื่องของการ ล้างพิษด้วยเสร็จปุ๊บพอช่วงเย็นก็เริ่มมีอาการผะอืดผะอมเพราะว่ามันน่าจะยังไม่หมด เพราะว่าอาหารละเมื่อเราทานเข้าไปแล้ว3 ชั่วโมงอ่ะมันย่อยเสร็จมันเข้าสู่มันก็มีการ ดูดซึมใช่ไหมแล้วก็พอมันก็ยังไม่หมดไปจากกระเพาะเราหรอกนี่ปุ๋มไปส่งของตอนช่วงเย็นปุ๋มก็เลยไปอาเจียนในห้องน้ำก็มีก็แสบคอเนาะเพราะว่าเราท้องว่างมันก็เป็นพวกน้ำย่อยแล้วก็มีพวกเศษอาหารในบางส่วนที่มันยังตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหาร ทีนี้อาการแพนิคมันก็มาของมันเป็นเรื่องปกติแหละเพราะว่าเรากลัวเราไม่ชอบเรื่องอาหารเป็นพิษเราก็ โอเคอาเจียนก็อาเจียนแล้วทีนี้เราก็พยายามแบบ เบี่ยงเบนความสนใจให้กับความคิดของตัวเองก็คือเราก็ มุ่งไปที่เรื่องอื่นคือตอนแรกนี่คือกะปกตินี่ถ้าเกิดปุ๋มเป็นอย่างเงี้ยก็คือจะกินข้าวไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวถือสายแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะห้า จำไม่ได้อ่ะ เป็น ด้านเหรอ แบบคองเกเลอร์อย่างนั้นเหรอ ข้างบนมีอยู่ อือฮะ โอเคต่อแล้วทีนี้ก็ เราก็เลยปกตินี่คือพอมีอาการอะไรเงี้ยเราก็จะกินข้าวไม่ได้แล้วก็จะพยายามแบบว่าถ้านอนได้ก็นอนเลยแต่เมื่อวานนี้ก็พยายามฝืน กิน กิน กินมื้อเย็นไม่มากแต่ก็ไม่ให้ท้องว่างแล้วก็มีกินกล้วยน้ำว้าแล้วก็กินนมเข้าไป แล้วก็ ทำ พยายามทำตัวตามปกติก็พอกลับไปถึงห้องก็เก็บกวาดห้องทำความสะอาดดูแลแมวแล้วก็ไหว้ พอดีเมื่อวานเป็นวันพระก็เลยถวายดอกไม้พวงมาลัยถวายของไหว้พระที่ห้อง จากนั้นก็ซักผ้าก็เอาผ้าลงไปปั่นแล้วก็ระหว่างที่รอผ้าปั่นเราก็ทำงานแพ็คของตามปกติ พอแล้วก็พอไปถึงห้องก็มีกินยา แพ้แพนิคด้วยที่ว่ากินหลังอาหารเย็น แล้วก็ทำให้มันเป็นปกติแล้วก็อาการมันก็ค่อยๆดีขึ้นถามว่า มันมีอาการยังไงบ้างก็มีอ่อนเพลียเพราะว่ามาจากการที่เราถ่ายแล้วก็อาเจียนใช่ไหมแล้วก็ส่วนอาการแพนิคเนี่ยผมสามารถควบคุมมันได้แล้วก็ มีอาการ วิงวิงนิดหน่อย ในความรู้สึกของเราเนอะแบบที่เราหันซ้ายหันขวาก้มๆเงยๆอะไรเงี้ยซึ่งก็พอได้นอนหลับเต็มอิ่มแล้วก็ตื่นเช้ามามัน ก็รู้สึกดีขึ้น ตอนนี้ก็ หน้าอย่างเงี้ย นี่ยังไม่ได้ทาครีมอะไรเลยเนี่ยเมื่อเช้าอาบน้ำขี้เกียจทาครีมก็ ครีมไม่ใช่สิเอ้นี่น้ำมันมะพร้าว เวลาทาก็เหยาะๆใช่ไหมแล้วก็ตบๆแล้วก็ปาดไปปาดมาเลยอะไรเงี้ยนี่ก็หน้าสด อันนี้เซตเดิมก็มีขึ้นนิดหน่อย แต่ข้างนี้ไม่ค่อยมีแล้วจากเมื่อก่อนนี่คือแบบเต็มหน้าเลยนะ ก็มาเล่าให้ฟังว่าอาหารเป็นพิษ แล้วก็มีอาการแพนิคร่วมด้วย ยังไม่ตายนะ เรายังอยู่นะ ตายยาก มันเป็นการ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็ทำให้เราแบบว่า อย่างที่แชร์ไปในช่วงเช้าเมื่อวาน ความเข้มแข็งที่แท้จริงไม่ใช่การหนีความรู้สึกเจ็บปวดเมื่อวานแบบเจ็บปวด เจ็บปวดรวดร้าวหัวใจมาก คือแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่เราสามารถควบคุมความกลัว ของเราได้ ให้ไม่กระเจิดกระเจิงหรือว่าหนีปัญหาหรือว่า ไม่ทำอะไรเลยเราก็ พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ ก็เลยมาไลฟ์แต่เช้าเลยว่าฉันยังไม่ตายฉันยังอยู่ อาหารเป็นพิษฉันยังไม่ตายนะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเริ่มทำงานและเมื่อกี้ก็คุยกับเจ้านายเดี๋ยวเราก็เริ่มทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ เช้านี้ก็ ถามว่ายังกินอะไรลงไหมก็กินอะไรไม่ค่อยลงก็มีกินกล้วยน้ำว้าแล้วก็มีสั่ง โยเกิร์ตแอปเปิลมานี่โยเกิร์ตแอปเปิล โยเกิร์ตแอปเปิล มองไม่เห็นหรอกมันขาวๆ โยเกิร์ตแอปเปิล ยังไม่ได้กินเลย อร่อย โยเกิร์ตเผื่อแบบโยเกิร์ตแบบมันจะมีจุลินทรีย์ใช่ไหม เผื่อมันจะลงไปสู้กับเชื้อโรคอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่เชื้อแบคทีเรีย อร่อยอ่ะ โอเค จบไลฟ์เท่านี้แหละมาคุยเล่นๆเผื่อบางทีตอนเช้าใครแบบว่าเพิ่งตื่นหรือแบบว่างๆยังไม่ได้เข้างานอะไรเงี้ย เนี่ยหน้าแดงปากนี่ไม่ได้ทาลิปมานะเนี่ย ปากเป็นสีชมพูเอง ยังไม่ตายหรอกตายยาก เพราะยังต้องเที่ยวอีกเยอะ ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ไปทำงานก่อนแหละจริงจังกับชีวิตแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ